สวัสดีทุกคนนะครับ วันนี้ก็อยู่กับผมปอนนะฮะ วันนี้เราอยู่กันในเกม Ragnarok Origin เหมือนเดิมนะครับ ก็วันนี้นะครับผมจะมาไกด์นะ แล้วก็พูดถึงในเรื่องของแนวทางการใส่ Soul Forge นะครับ ไม่ว่าจะเป็นการลง dungeon นะครับ การล่าบอสนะครับ หรือว่าจะเป็นในแนวทางการเล่น PVP รวมถึง Glory Ladder ด้วยนะฮะ ก็ก่อนจะไปรับชมคลิปกันนะครับ ก็ขอฝากเพื่อนๆกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมในการทำคลิปถัดๆไปด้วยนะฮะ รวมถึงฝากสปอนเซอร์รายใหญ่ของเราหน่อยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นร้านเติมเกมนะครับกุ๊กไก่การค้านะครับ เติมไวเติมถูกแอดมินคอยดูแลตลอด 24 ชั่วโมงเลยนะครับ รวมถึงใครที่นั่งเล่นเกมนานๆนะฮะ แล้วปวดตามข้อต่อหรือจุดต่างๆ ของร่างกายนะครับ กล้ามเนื้อต่างๆนะฮะ ใครที่มีอาการเหล่านี้นะครับ ก็อย่าลืมไปปรึกษาแพทย์เฉพาะทางได้ที่ The Care Physio Clinic ได้เลยนะครับ อยู่แถวสุขุมวิท 105 นะครับ ส่วนตัวผมเองก็เคยไปลองทำมาแล้วนะครับ ก็อยากให้เพื่อนๆดูแลสุขภาพกันณตรงนี้นะฮะ ดีกว่าไปเสียเงินให้กับที่โรงพยาบาลเนาะ จะได้ไม่เปลืองตังค์มาก โอเค ถ้าพร้อมแล้วนะครับ ก็ไปรับชมคลิปของเรากันเลย อันดับแรกนะครับ ถ้าเราจะมาพูดถึงตัว Soul Forge นะครับ เราก็ต้องรู้กันก่อนว่ามันมีทั้งหมดกี่แบบนะฮะ ก็มันจะมี Soul Forge ทั้งหมด 4 แบบด้วยกันนั่นเองนะฮะ ก็จะมีธาตุน้ำ ไฟ ดิน แล้วก็ลมนะฮะ ก็มาพูดถึงน้ำกับดินก่อน น้ำกับดินเนี่ยจะเป็นในตัวของการเล่นสาย support โดยหลักๆเนาะ ก็ถ้าเกิดว่าเราไปดูที่ Soul Forge เนี่ยมันจะมีทั้งหมด4สีใช่ไหมมีสีแดง สีทอง สีม่วงนะครับ แล้วก็สีฟ้านะครับสำหรับแต่ละธาตุเนาะ สีแดงเนี่ยถ้าเกิดว่าเป็น Soul Forge น้ำกับดินนะครับ มันจะเพิ่มในเรื่องของตัว reduct นะฮะ แล้วก็ effect skill พิเศษต่างๆเนี่ย อันนี้ก็อาจจะไม่ขอลงลึกหรือรายละเอียดอะไรมากมายเนาะ ก็จะมาดูที่สีแดงก่อนนะครับ จะเพิ่ม PM Damage Reduct สีทองจะเป็นเพิ่ม M กับ PM Damage Reduct เหมือนกันนะครับ สีฟ้านะฮะก็จะเพิ่มในตัวของ Max HP นะครับ ส่วนสีฟ้าเนี่ยก็จะเพิ่มในตัวของ Healing Receive นะครับ ก็ประมาณนี้เนาะ ในเรื่องของ Soul Forge น้ำและดินนะฮะเหมือนกัน ไปต่อที่ธาตุไฟกับธาตุลมกันบ้างนะครับ ก็ธาตุไฟกับธาตุลมก็เหมือนกันนะครับ จะมี4สีเหมือนกันนะครับ แดงเนี่ยก็จะเพิ่มในเรื่องของตัว P กับ M Damage สีม่วงก็ ATK เปอร์เซ็นต์สีทองก็ PM Damage เปอร์เซ็นต์นะฮะ รวมถึงสีฟ้านะครับ ก็จะเป็นตัว P กับ M ATK ที่เป็นหลักหน่วยนั่นเอง ก็ประมาณนี้นะครับในเรื่องของตัวไฟแล้วก็ลมเช่นกัน ส่วนทีนี้เรามาดูในเรื่องของวิธีการหยิบใช้งานบ้างนะครับ ก็มีทั้งหมด 3 สายหลักๆ ที่ผมจะมาพูดในวันนี้นะครับ ก็คือตัว PVE ล่าบอสนะครับ Player ก็เป็นการเล่นคอนเทนต์ PVP นะครับ รวมถึง Glory Ladder ที่เอาไว้เลือกใช้สำหรับคนที่ต้องการจะใช้ลงดันบันไดนั่นเอง ไปดูกันที่ตัวสาย PVE กันก่อนนะฮะ สังเกตดีๆนะว่าผมเนี่ยเอาตัว Soul Forge ไฟเนี่ยมาใส่ในช่องน้ำแปลว่าอะไรครับ แปลว่าเราสามารถที่จะเลือกหยิบเจ้าตัวธาตุไฟหรือธาตุอื่นๆเนี่ยมาใส่ในช่องของธาตุต่างๆ สลับกันได้ ขึ้นอยู่กับว่าเราต้องการในรูปแบบไหนเนาะ ของผมเนี่ยมันเป็นสาย damage ใช่ไหม ผมก็เลยเลือกที่จะใช้ตัว Soul Forge ที่มันมีตัว MATK PATK รวมถึงพวก ที่เป็น P damage หรือว่า ATK เปอร์เซ็นต์เนี่ยไปใส่ในช่องธาตุน้ำหรือว่าธาตุดินนั่นเอง เพราะว่าตัวของผมเนี่ยไม่ได้ต้องการในเรื่องของตัว Reduct ในการเล่นคอนเทนต์ PVE ผมต้องการความแรงให้มันมากที่สุด ดังนั้นวิธีการใส่นะครับ ผมก็จะเอาตัวที่มันเป็นธาตุไฟกับตัวธาตุลมทั้งหมดนะฮะไปยัดในตัวธาตุน้ำกับธาตุดิน ก็เดี๋ยวเปิดให้ดูคร่าวๆก็จะประมาณนี้เนาะ ประมาณนี้นะครับ ที่ผมใส่ก็จะประมาณนี้ พยายามเลือกอันที่มันเป็นตัวเพิ่มเปอร์เซ็นต์เยอะๆ หรือว่าอันที่เราใช้ Soul Force level เยอะๆ ที่เรามี Soul Force level เยอะๆนะครับ ไปใส่ประมาณนั้นเอง ส่วน PVE เนี่ยที่ผมเลือกใช้ก็จะเป็นตัว Golden Tip Bug นะครับเพิ่ม Skill Damage P Damage Bonus เปอร์เซ็นต์ตัว Blazer เพิ่มลด Damage Reduct ฝั่งตรงข้าม 25%เพิ่ม All Size Monster โน่นนั่นนี่นะครับ เพิ่มระยะเวลารวมถึงตัว Scorpion ที่เป็นการเพิ่ม Dominic Flame นั่นเองนะครับ ส่วน Edgar เนี่ยถามว่าดีไหม มันดี แต่ทุกคนต้องเข้าใจนะว่า Edgar เนี่ยมันเล่นได้แค่คอนเทนต์ PVE นะครับ การเลือกใช้งานคอนเทนต์การเลือกใช้งานตัว Edgar เนี่ยของผมเนี่ยที่ผมยังไม่หยิบมาใช้งาน เพราะว่าผมยังมองว่าเลเวลมันน้อย เลเวลมันยังน้อยไปกับการที่เราจะเอามาหยิบใช้ในคอนเทนต์พวกล่าบอสต่างๆ ดังนั้น อาจจะยังไม่เหมาะสักเท่าไหร่ในส่วนตัวที่ผมมองเนาะแต่ถ้าใครมีเลเวลสูงๆ ก็อาจจะเอามาใช้แทนอันใดอันหนึงก็ได้อยู่ที่ว่าเราต้องการแบบไหนนะครับก็ประมาณนี้เนาะในเรื่องของการวาง Soul Force คอนเทนต์ PVE หรือว่าสายล่าบอสนั่นเองก็ประมาณนี้ละกัน ทีนี้เราไปต่อกันที่คอนเทนต์ PVP กันบ้างนะครับตัวผมต้องการ damage ดังนั้นเหมือนเดิมผมจะเอาตัวที่มันเป็น Soul Force ธาตุไฟกับธาตุลมไปใส่ในตัวธาตุน้ำ เนี่ยเห็นไหมกับธาตุดินก็ไม่ได้ใส่ตัว reduct เลยนะครับแต่ถ้าใครเป็นสาย sup นะอันนี้ลืมพูดอีกนิดนึงนะฮะถ้าใครเป็นสาย sup นะครับก็เน้นธาตุน้ำเลยอ่ะเอาน้ำเนี่ยใส่น้ำให้หมดเลยถ้าใครทำธาตุน้ำเยอะๆก็ใส่ธาตุน้ำไปเลยนะครับหรือเอาธาตุดินไปเลยแต่ว่าธาตุน้ำกับธาตุดินเนี่ยที่มันเหมาะสมและควรจะหยิบมาใช้งานนะมันจะมีแค่สีแดงนะครับกับสีทองถ้าเกิดว่ากรณีที่เราจะเอาไปยัดธาตุไฟกับธาตุไฟกับธาตุลมหรือว่าธาตุอื่นๆเนาะดังนั้นเราควรหยิบเจ้าตัวสีทองกับธาตุตัวสีทองกับตัวสีแดงมาใช้งานเพราะว่าตัวสีทองเนี่ยมันได้ตัว P กับ M Damage Reduct กับตัวสีแดงเช่นกันแต่ว่าถ้าเป็นสีม่วงเนี่ยมันเพิ่ม Max HP ผมรู้สึกว่า Max HP เนี่ย มันไม่ค่อยตอบโจทย์กับการเล่น PVP สักเท่าไหร่อาจจะไม่ได้ดีขนาดนั้นผมเลยมองว่า ถ้าเราจะหยิบไปใช้งานเนี่ยก็ควรจะหยิบไอตัวที่มันเป็นสีทองกับสีแดง ซะมากกว่านะในกรณีที่เราจะเอาไปใช้ใส่ในช่องของธาตุอื่นนะฮะมาดูกันที่ไฟดีกว่าว่าผมเลือกใช้อะไรบ้างไฟนะครับหลักๆเนี่ยถ้าเกิดว่าตัวผมเนี่ยมันมี tier ค่อนข้างสูงนิดนึงนะครับดังนั้น Soul Force ที่ผมเลือกมาใช้งานนะครับก็จะเป็น Soul Force สีทองเกือบทั้งหมดเลยนะครับเพราะว่าตัวสีทองเนี่ยมันจะเปลี่ยนตัว Soul Force ของเราที่เป็นเป้าเดี่ยวนะครับลด damage ของเราลงก็จริงนะฮะแต่มันจะเปลี่ยนการโจมตีของตัว Soul Force เนี่ยเป็น AOE damage หรือเป็นระยะวงกว้างนั่นเองเพื่อเอาไว้เก็บพวกคนที่ tier ต่ำกว่าเราดังนั้น Soul Force ที่ผมเลือกมาใช้งานก็จะเป็นตัว Golden Tip Bug Cat O' Nine Tails Cat O' Nine Tails เนี่ยทุกคนดูดีๆนะไอตัว Dominic Flame เพิ่มขึ้นตรงเนี้ยภาษาไทยเนี่ยเหมือนจะแปลผิดนะครับ จริงๆแล้วมันคือการลด damage เนาะ ไม่งั้น tier 20 เนี่ย มันเห็นไหม tier 20 จะไม่มีเขียนอะไรเลย ดังนั้น น่าจะเป็นการเข้าใจได้ครับว่ามันแปลผิดเนี่ยแล้วมันมีเลเวล30เนี่ยเพิ่มขึ้น 15%แสดงว่ามันเท่ากับอันนี้เลย แสดงว่าน่าจะแปลผิดครับ ภาษาอังกฤษก็น่าจะแปลภาษาอังกฤษเนี่ยน่าจะแปลถูก แต่ถ้าเป็นภาษาไทยเนี่ยน่าจะแปลผิดเนาะส่วนตัวโยกเยกนะครับ ก็นี่เลยลด damage ลงแต่ว่าสร้าง damage เป็น AOE อันนี้ก็เอาไว้เก็บ stack เนาะถ้าเกิดว่าเรา stack ครบ 10 ชั้นตัว Soul Force ก็จะรี cooldown ประมาณนั้นนะครับ ส่วนอีกตัวที่ผมใช้ก็จะเป็นในเรื่องของตัวที่มันทำให้ลด M กับ P Damage Reduct ของฝั่งศัตรูลงนะครับ ก็คือเจ้าตัว Blazer นั่นเอง ก็ประมาณนี้เนาะอยู่ที่ว่าเราเลือกที่จะใช้แบบไหน ถ้าหากว่าใครไม่ใช้ตัว Blazer นะครับ อาจจะไปใช้เป็นตัวโฮรองก็ได้ เพิ่มระยะเวลา หรือว่าอาจจะไปใช้เป็นตัวแจ็คก็ได้ครับ ที่ทำให้ Damage All Size Monster เพิ่มขึ้น อะไรอย่างนี้เนาะประมาณนี้ละกันนะครับ อยู่ที่ว่าเราเลือกที่จะใช้งานในตัวรูปแบบไหนนั่นเอง อันนี้ก็ประมาณนี้ครับแล้วก็เดี๋ยวมาดูภาพรวมกันอีกทีเนาะผมก็จะใส่ประมาณนี้นะครับสำหรับตัวสาย PVP นะครับไปต่อกันจุดสุดท้ายนะครับ แล้วก็ค่อนข้างที่จะอาจจะยาวนิดนึงนะฮะสำคัญมากๆเลยสำหรับคนที่ต้องการจะลงบันไดนะครับ ตัวลงบันไดตอนนี้นะครับ ตัวดัน Glory Ladder ตอนนี้นะครับสำคัญเลยนะ ให้เรามาดูตัว Soul Force Mastery ที่แล้วก็ Soul Force Resistance ที่ตัวแต่ละดันที่เขาต้องการก่อน ณ ตอนนี้ครับ ผมสามารถลง Glory Ladder ชั้น 15 ผ่านละนะครับ หลักๆคือผมก็จะมาดูนะฮะว่าตัว Soul Force Mastery ที่เขาต้องการหรือว่า Soul Force Resistance ที่เขาต้องการของตัว dungeon ชั้นที่ 15 เนี่ยเขาต้องการเท่าไหร่ ถ้าเกิดว่าเขาต้องการ 840 ดังนั้น ผมก็จะหาครับ ดูที่ตัว Soul Force ของเราเป็นหลักก่อนเนาะทีเนี้ยถ้าเกิดว่าเป็นการลง dungeon อ่ะเราไม่ต้องไปโฟกัสที่เอฟเฟกด้านล่างเยอะ พวก MATK PATK หรือว่าตัว P Damage Reduct อะไรต่างๆนะครับ ให้เรามาโฟกัสที่ตัวข้างบนที่เป็น Soul Force Mastery นะครับ กับตัว Soul Force Resistance นะฮะ โดยตัวละครของผมนะครับ มันจะเป็นตัวที่เอาไว้ทำ damage ดังนั้นตัวธาตุที่ผมใช้งานเนี่ยก็จะเป็นธาตุไฟเหมือนเดิมเนาะ เพราะว่าในกรณีที่เราลงดัน Glory Ladder เนี่ย มันจะมีบางจังหวะที่บอสมันติดเกราะถูกไหม ถ้าเกิดว่าเรา damage ไม่พอหรือว่าเรา damage น้อยนะครับ การที่เราไม่ใช้ skill ธาตุไฟเจาะเกราะเนี่ย มันจะทำให้เลือดของบอสไม่ลดลงนั่นเอง แล้วก็ตัว Soul Force เนี่ยผมจะใช้งานเหมือนเดิมเลย ใช้งานเหมือนเดิมเลย เพียงแต่ว่าผมจะเอาตัว Scorpion เนี่ยออกไปนะครับ แล้วก็ใส่เอ็ดการ์พัพเพตมาแทนนะครับ เพราะว่าตรงนี้เลยนะครับ โดยในระหว่างที่เราใช้ตัว Soul Force ตัวเอ็ดการ์พัพเพตนะฮะ ก็ถ้าเกิดว่าเราลงดัน Glory Ladder นะครับ จะเปลี่ยน damage ของ Dominic Flame ต่อชั้นเป็น 6%ซึ่งมันสามารถเก็บทับซ้อนนะครับ ได้สูงสุดถึง 8 ชั้น ดังนั้นมันก็จะยิ่งแรงเข้าไปอีกแต่ถ้าเกิดว่ามันเป็นนอก dungeon เนี่ย มันก็จะเพิ่มแค่ชั้นละ 3%ดังนั้นในตัวเนี้ยมันเหมาะมาก ๆ เลยสำหรับการลง dungeon ตัว Glory Ladder นะครับ ก็เลยหยิบมาใช้งานแทน ก็ประมาณนี้นะครับ ในการใช้งานประมาณนี้นะ ส่วนวิธีการหยิบมาใช้งานเนี่ย อย่างที่ผมบอกใช่ไหมว่าเราจะเลือกใช้ในเรื่องของตัว Soul Force Mastery กับตัว Soul Force Resistance เป็นหลัก พยายามนะครับ หา ถ้าเกิดว่าเราเป็นสาย damage นะ พยายามนะฮะหาอันไหนก็ได้ครับ ที่มันให้ค่า Soul Force Mastery ที่เยอะที่สุดนะครับเราเลือกก่อนนะว่าเราจะใช้งาน Soul Force ตัวไหนบ้าง เราก็ใส่ Soul Force ตามที่เราต้องการในช่องของเราไปก่อนเนาะเพราะว่าเราต้องการเอฟเฟกต์ปัจจุบันแบบไหน ถ้าเกิดใช้ Soul Force ไฟ ผมต้องการเอฟเฟกต์ปัจจุบันของตัวนี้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  ผมก็จะหยิบมาใช้งานที่ 5 ช่องของธาตุไฟก่อน แล้วเราก็ไปเลือกอันที่มันมี Soul Force Mastery เยอะสุดนะ ถ้าเราเป็นสาย damage ก็แค่เอาตัว Soul Force Mastery ที่มันเยอะๆเนี่ยไปใส่ในธาตุอื่นเหมือนเดิมนะครับ ก็คือเอาธาตุไฟไปใส่น้ำเอาธาตุลมไปใส่ดินแบบนี้เป็นต้นนะครับแต่ว่าทุกคนน่าจะเห็นว่าทำไมผมถึงเอาธาตุน้ำมาใส่ละพี่ ก็เป็นเพราะว่าตัว Soul Force Mastery ของผมเนี่ยมันถึงขีดจำกัดที่สามารถลงได้แล้วนะครับ ก็คือเขาต้องการ 840 แต่ผมมีเกินละ ดังนั้นผมก็ต้องไปเน้นในเรื่องของตัว Soul Force Resistance บ้างนะครับ เพื่อที่จะได้แบบว่าให้เรามี ถึกขึ้น ยืนได้นานขึ้น สามารถ ตายได้ยากขึ้น ก็ประมาณนี้นะครับ ในเรื่องของการหยิบ Soul Force มาใช้งานในเรื่องของตัวทำ damage นั่นเองนะครับ ก็ประมาณนี้เลย แล้วก็ถ้าเกิดว่าใครที่แบบว่าอยากถึกๆหน่อยนะครับ ก็เอาตัวธาตุน้ำมาใส่เลยเนาะถ้าใครเป็นสาย support ใครเป็นพระเนี่ยก็เอาน้ำมาใส่ เอาดินมาใส่แทนช่องธาตุไฟธาตุลมเพราะว่ามันจะได้ในตัว Soul Force Resistance เยอะๆเนาะเราจะได้ยืนได้นานขึ้นถึกขึ้นในดัน Glory Ladder นั่นเองนะครับส่วนอันนี้นะครับจะเป็นจุดสุดท้ายที่ผมจะมาพูดถึงนะครับในเรื่องของการลง Glory Ladder นะครับว่าทำไมเราต้องใช้ธาตุลม เอ๊ะแล้วเรากดธาตุลมไปเพื่ออะไรใช้แบบไหนนะครับผมจะพาทุกคนไปดูตรงนี้ก่อนนะครับในตัว Glory Ladder เนาะหลังจากชั้นที่ 10 นะฮะเนี่ยชั้น 9 ไม่มีตัวนี้นะ นี่เลยสำคัญมากๆเลยก็คือตรงนี้นะครับหลังจากชั้นที่ 10 เนี่ยมันจะมีการร่าย Soul Curse นะครับก็คือ ทุกคนนะครับที่อยู่ในปาร์ตี้ไม่ว่าใครก็แล้วแต่นะครับจะไม่สามารถใช้ skill แล้วก็ไม่สามารถเคลื่อนที่ได้นะครับโดยการมันจะทำการร่าย Soul Curse ใส่เราก็คือจะติดสถานะ ทำอะไรไม่ได้เลยนะฮะแต่สามารถปลดได้โดยการใช้คริสตัลตัวพลังนั่นเองนะครับก็ประมาณนี้เลยนะฮะหลักๆก็คือเราต้องทำการใส่ตัวธาตุลมก่อน กดเปิดใช้งานไปก่อนนะฮะแล้วก็ตัวสำคัญที่เราจะต้องใช้ก็คือตัวนี้เลยนะครับเพราะว่ามันสามารถทำการปลดและต้านทานเอฟเฟกต์สถานะ Soul Curse ได้ ประมาณนี้เลยเนาะหากใครที่ไม่เคยลงชั้น 10 ขึ้นไปนะครับจะไม่เคยได้รับประสบการณ์นี้มาก่อนนะครับดังนั้นสำคัญมากๆเลยในการใส่ตัว Crystal Punch เข้าไป แต่ว่าการใส่ Crystal Punch เนี่ยมันไม่เพียงพอ เพราะว่ามันจะสามารถล้างให้เราได้เพียงคนเดียว ล้างสถานะและต้านทานสถานะให้กับเราได้เพียงคนเดียว ดังนั้นอีกตัวหนึ่งที่จำเป็นและสำคัญมากๆกับการลงดัน Glory Ladder คือตัว Crystal Wind Ghost นะคะเพราะว่าหลังจากที่เราปล่อย skill Hurricane หรือ skill ของธาตุลมไปเนี่ยมันจะทำให้เพื่อนๆนะครับที่อยู่ในรัศมี 6 เมตรนะครับก็จะได้รับเอฟเฟกของตัว Soul Force ของเราด้วยหรือ Soul Force Hurricane ของเราด้วย skill Hurricane ของเราด้วยนะครับแต่ว่าจะทำให้ตัว speed move speed ของคุณนะครับหรือ move speed ของเราเนี่ยลดลงทั้งหมด 10% แต่ว่าตรงเนี้ยไม่ได้มีเอฟเฟกอะไรนะครับเพราะว่าปัจจัยหลักๆคือเราต้องการเอา skill เนี้ยไปให้เพื่อนๆได้ใช้งานด้วยไม่งั้นถ้าเกิดว่าเราไม่ใช้ Wind Ghost ปุ๊บเราก็จะวิ่งวิ่งเล่นโลดเล่นได้แค่คนเดียวแต่ว่าเราจะไม่สามารถล้างสถานะให้กับเพื่อนๆได้นะครับแล้วก็ในเรื่องของการลงดัน Glory Ladder เนี่ยยิ่งชั้นสูงขึ้นนะครับไปดูตรงนี้นะยิ่งชั้นสูงขึ้นเห็นไหมนี่เนี่ยชั้น 10 มันจะเป็นตัว Soul Curse เนี่ยมันจะมีเลเวลบอกเห็นไหมครับมันจะเป็นเลเวล2นะฮะยิ่งชั้นสูงขึ้นนี่ยิ่งหลังจากชั้น 13 เป็นต้นไปเนี่ยก็จะมีการออก skill ตัว Soul Curse เนี่ยมาให้พวกเราติดกันได้อย่างง่ายมากง่ายมากขึ้นดังนั้นในกรณีที่ เราต้องการจะลงตัว dungeon เหล่านี้ให้มันเลเวลสูงขึ้นอ่ะผมแนะนำนะครับว่าพยายามเอาลมไปนะครับอย่างน้อยๆนะทั้งหมด3คนในปาร์ตี้แล้วก็ dungeon นะครับเป็น dungeon ที่สำคัญมากๆกับการที่เราต้องใช้ในการสื่อสารกันนะเพราะว่าถ้าเราไปลงแบบโซโล่เนี่ยเราไม่ได้มีการสื่อสารเลยเราก็จะไม่รู้เลยว่าเฮ้ยคุณจะต้องกดลมตอนไหนคุณจะต้องกดธาตุไฟตอนไหนหรืออะไรยังไงเนาะก็ประมาณนี้นะครับในเรื่องของการลง Soul Force ในเรื่องของการลงดัน Glory Ladder นะครับรวมถึงการวิธีการใส่ Soul Force ใน content ต่างๆก็ไม่รู้ว่าจะอธิบายได้ละเอียดมากน้อยแค่ไหนนะครับก็คิดว่าน่าจะเอาแบบคร่าวๆแล้วกันอาจจะไม่ได้ละเอียดอะไรลึกขนาดนั้นเนาะก็วันนี้นะครับก็ขอฝากไว้เพียงเท่านี้ละกันนะครับถ้าเกิดว่าใครชอบก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมในการทำคลิปถัดไปเหมือนเดิมนะฮะรวมถึงใครที่มีคำถามอะไรต่างๆก็อย่าลืมมาสอบถามผมผ่านทาง live stream ได้นะครับกดตั้งกระดิ่งแจ้งเตือนกันไว้ด้วยนะฮะหรือจะคอมเมนต์ผ่านทางคลิปด้านล่างนี้มาได้เลยนะครับสำหรับวันนี้ก็บอกลาเพียงเท่านี้ยังไงก็อย่าลืมพักผ่อนดูแลสุขภาพกันด้วยครับไปละบ๊ายบายเจอกันคลิปหน้าครับผม